ตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะนำโดยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะก็จับมือกับภาคเอกชนค่ะทั้งหมดเนี่ย22 แห่งด้วยกันนะคะที่ประกาศลดราคาสินค้าค่ะ72 รายการซึ่งใน 72 รายการนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าที่จำเป็นในการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันนะคะจะมีการลดราคาลงประมาณ 5-58% ค่ะก็ประกาศออกมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะคะภายใต้โครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนค่ะ วันนี้นะคะคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็นำทีมกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ประชุมกันค่ะหารือกันสำหรับผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่แล้วก็ Modern Trade นะคะภายใต้โครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนเพื่อจะช่วยเหลือประชาชนในช่วงนี้นะคะก็จะมีการร่วมมือกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่ของประเทศทั้งหมดก็มี 14 บริษัทแล้วก็มีห้างค้าส่งอีกนะคะแล้วก็มีห้างค้าปลีกด้วยทั้งหมดเนี่ย8ห้างด้วยกันค่ะมาร่วมกันลดราคาสินค้านะคะใน 6 หมวดทั้งหมดเนี่ยก็คือ 72 รายการนะคะจะเป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตมีหมวดอะไรบ้างที่จะปรับลดราคาลงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันทีละหมวด หมวดแรกอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือหมวดของอาหารเครื่องดื่มนะคะตอนนี้ประชาชนต้องกินต้องใช้กันนะคะเพราะฉะนั้นหมวดนี้เนี่ยลดราคาก่อนเลยค่ะก็จะลดอยู่ที่ประมาณ 5-50% นะคะอย่างเช่นข้าวสารข้าวสารคนต้องกินกันนะคะลดราคาน้ำมันปาล์มค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนมถั่วเหลืองนะคะนม UHT แล้วก็โยเกิร์ตนะคะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของข้าวสารอาหารแห้งที่สามารถซื้อเก็บเอาไว้ได้นะคะส่วนที่2เนี่ยจะเป็นอาหารปรุงสำเร็จแช่แข็งก็จะมีการลดราคานะคะตั้งแต่ 31% จนถึง 37% อย่างเช่นที่ร้านสะดวกซื้อต่างๆจะให้ปรับลดราคาลงนะคะ3ก็คือซอสปรุงรสค่ะก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกันตอนนี้คนอยู่บ้านทำอาหารกันเยอะนะคะก็จะมีการปรับลดราคาลงอยู่ที่ 7% ถึง 37% ค่ะมีกลุ่มของซีอิ๊วขาวนะคะซอสหอยนางรมเต้าเจี้ยวซอสปรุงรสนะคะที่จะมีการปรับราคาลง4ก็คือของที่ใช้ในชีวิตประจำวันลดราคานะคะ 8% ถึง 50% มีอะไรบ้างกระดาษชำระจำเป็นต้องใช้นะคะแป้งเด็กยาสีฟันแปรงสีฟันน้ำยาบ้วนปากสำลีผ้าอนามัยลดราคานะคะ ของใช้ชำระร่างกายค่ะลด 6-58% อย่างเช่นสบู่ก้อนนะคะครีมอาบน้ำแชมพูครีมนวดผมโฟมล้างหน้าก็ลดราคา รวมทั้งผลิตภัณฑ์ซักล้างค่ะลดราคา 10-51% อย่างเช่นผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานน้ำยาทำความสะอาดพื้นนะคะก็ทั้งหมดนี้จะเริ่มต้นปรับราคาลงเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะจนถึง 30 มิถุนายนค่ะ คุณจุรินทร์หลังจากที่ประชุมแล้วเนี่ยก็กล่าวขอบคุณนะคะบริษัทต่างๆที่มาร่วมกับทางกระทรวงพาณิชย์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลดราคาทั้งหมดแต่ว่าพวกสินค้าสำคัญสินค้าที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็มีการปรับลดทั้งหมดนะคะที่สำคัญก็คือว่าวัตถุประสงค์หลักอยากจะให้ภาคเอกชนกับกระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมกันในสถานการณ์ที่เรากำลังเดือดร้อนนะคะก็ได้มีส่วนเข้าไปช่วยในการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนได้บ้างนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของราคาน้ำมันที่ลดลงอย่างต่อเนื่องทีนี้ก็เกิดคำถามตามมาว่าพอน้ำมันลดแล้วเนี่ยราคาสินค้าเนี่ยจะมีส่วนที่จะลดลงบ้างหรือเปล่าจากราคาน้ำมันนะคะเรื่องนี้คุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมค่ะรองอธิบดีกรมการค้าภายในก็ออกมาตอบนะคะก็บอกว่าราคาน้ำมันที่ลดลงเนี่ยสัดส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในภาคของบริการการขนส่งโลจิสติกเป็นส่วนใหญ่ถ้าหากว่าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคจะมีต้นทุนค่าขนส่งแค่ 3% และถ้าเป็นเฉพาะน้ำมันที่เป็นต้นทุนเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1.3% เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นต้องเรียนก่อนว่าที่ผ่านมากรมการค้าภายในเรื่องของปัจจัยราคาน้ำมันขึ้นเราไม่เคยมีการอนุญาตให้ปรับราคาสินค้าขึ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าน้ำมันจะลงก็ไม่ได้มีการปรับลดราคาสินค้านะคะที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์ก็ลดราคาสินค้านะคะแต่ว่าเป็นเจตนารมณ์ที่ดีที่ต้องการช่วยเหลือผู้บริโภคเพื่อให้ได้สินค้าที่ราคาประหยัดขึ้นสอดคล้องกับสภาวะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของราคาน้ำมันก็ต้องแยกกันมันไม่ใช่ประเด็นที่จะมาเกี่ยวข้องกันนะคะ